ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่ใน mod วันพีนะเอาชีวิตรอด EP 1นะฮะ ก็มาเริ่มกันเลยนะ ก็อย่างแรกตอนเข้ามาเขาก็ให้หมวกไว้นะ ใส่ได้เลย นี่เราก็กลายเป็น ลูฟี่แบบสตีฟนะ โอเคเราก็จะไปตามล่าหาวันพีซกันนะ อันนี้เขาก็ให้ในกล่องเขาได้ให้แผนที่กับกล้องส่องทางไกลมาให้นะ อันดับแรกที่ผมจะทำก็คือปล้นของในร้านนี้ให้หมดนะฮะ โอเคเดี๋ยวปล้น เนี่ย เอาของจำเป็นมาให้หมด บางกล่องก็ไม่มีนะอันนี้นม โอ้ยแหลกแหลกแหลก แต่เราสำรวจ แถวๆนี้ก่อนฮะ โอเคเขามีท็อตให้ด้วย ก็คงไฟนะ นี่เขามีเงินไว้ให้10เบลีนะแล้วก็ดาบอันหนึ่งนะ เดี๋ยวขึ้นไปสำรวจด้านบนก่อนฮะ โอ้เขามีโคล่าไว้ให้ด้วย อันนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีโอเคขึ้นไปด้านบนกันนะอุ้ยแหลก โอเคเขามีเตียงไว้ให้นะเรา ปนเตียงเลยเนี่ย อันนี้ ว่างเปล่าเดี๋ยวเอาดูกล่องนี้ไปด้วยนะ โอเคแล้วก็เอานี่ ว่างเปล่าโอ้เนี่ยมันเอาไว้ปลูก โอเคมีขนมปังแล้ว โอ้เขามีน้ำไว้ให้ด้วย นะเพราะเรายัง เฮ้ยทำมันค้ำแบบนี้ เพราะเรายังมีหมวกใบเดียว เราไม่มีเกราะอะไรเลยดาบอันเดียว ดาบก็ damage ดู damage ก่อน3เอง เดี๋ยวขอขุดต้นไม้ก่อนนะ เฮ้ยมีเรือเต็มเลย เดี๋ยวนะคาบกล่องข้าวก่อนนะ โอเคเรามาสติ๊ก เดี๋ยวทับความขวานก่อนนะ เอ้ยไม่ใช่นี้ดิ เดี๋ยวตอนเรามีอาวุธดีๆเดี๋ยวเราก็ไปสำรวจเรือนะ เฮ้ยมีแกะพอดีเลย เนี่ยที่เราไม่ได้เรียกถ้าเรียกเป็นโจรสลัดคือเราโดนยิงตายไปแล้วนะ เดี๋ยวหาที่สร้างบ้าน แบบวิวดีๆก่อนนะ ผมก็ไม่สร้างบ้านไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวเราขุดไม้ ลงเหมืองแล้วก็สร้างบ้านฮะ คอยไปสำรวจ มาสัก2ต้นนะ เดี๋ยวเราพอละ เดี๋ยวต่อไปเราลงเหมืองก่อนนะ เราเจอบุ๊กด้วยนะ เฮ้เราจะไม่ยุ่งนะ <laughs> เดี๋ยวรอมีผลปีศาจก่อนนะ <laughs> เราถึงนะ โอเคเดี๋ยวมาแปรรูปก่อน เดี๋ยวเตรียมออกมาก่อนฮะเดี๋ยวเรานอนตรงนี้แหละ <laughs> โอเคมันจะได้เช้าไวๆ เช้าแล้วนะ เดี๋ยวกล่องคราฟอยู่นะเอาเนี่ย เนี่ยพี่แก๊ก เดี๋ยวคราฟขวานใหม่ก็ด้วย พั่วลืมครับพั่ว เดี๋ยวเอาอันนี้มาเก็บของไม่จำเป็นออกก่อนนะ เดี๋ยวเราจะครับอันนั้นนี่ดู เดี๋ยวนะ พัว อันนี้อ่ะ โอเคเราหาที่ลงเหมืองก่อนนะ เอาไม่ลึกเนี่ยเดี๋ยวขุดหินจบแป๊บนึง ทำ pickaxe หิน เฮ้ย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  เฮ้ยเกือบแล้ว โหตกใจหมดเลย ว่าแล้วเสียงอะไรมันคุ้นๆ โอ้กำลังเอาขวานมานั่นเลย ดาบอันนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าไหนแรงกว่าอันนี้5โอ้ดาบหินแรงกว่า เราขุดถ่านก่อนนะ โอ้ถ่านเยอะมากเลย แต่เราขุดให้เฮียน ไฟมา โอเคเราจะปักทอดแถวๆนี้ก่อนนะ โอ้ creeper เกือบแล้วเดี๋ยวไม่ระเบิด โอ้ว่าไงฐานเรือ โอเคอันนี้มี cobblestone ด้วย มีทองแดงด้วยโอเค แล้วเราขุดไปนะ ไม่เจอเหล็กเลย มีซอมบี้ตายอยู่ตรงนี้ด้วย อู้เราเจอ เอ้ยซอมบี้ เราเจอนี่อันนี้อะไรเนี่ย ถ้ามันเล็กๆแบบนี้เนี่ย เฮ้ย skeleton เฮ้ยมีตัวเดียวเอง โอเคเราได้คันธนูมาด้วยนะ เดียวที่เรายังไม่ได้เลือกเหมือนเราก็คิดไปนานละ นะหาที่โล่งๆก่อน เออตาย เฮ้ยอะไรมันเกิดตรงนี้เนี่ย เราเซฟไปตรงนั้นไม่ใช่เหรอ มันเกิดบนบ้านได้ไง เฮ้ยอันนี้อะไรฮะ ขุดเลย ปนเงินเลย <laughs> อันนี้แต่ร้านขายของนะฮะ ปนเสร็จแล้วปิดไว้เหมือนเดิมนะ ในรั้วเนี่ย งั้นสร้างบ้านใกล้ๆไว้ก็ได้มั้งเผื่อตายแล้วเกิดตรงที่เดิม เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนนะ เอ้ยอันนี้ไงที่ขายฮาคิใช่ปะ ใช่ด้วยใช้โอ้โหยังไม่มีเลย เราขุดหลุมไว้ก่อน เอ้ยเดินหนีอ่ะ ล้อมไว้เลย อุ้ยอุ้ย กดผิด ไม่น่ากดตีเลย เอาเรียบร้อยหาใหม่ ไม่น่ากดตีเลย อย่างน้อยได้เอเมอรัลมาหนึ่งอัน <laughs> นี่ไงได้หนังสือฮาคิด้วย <laughs> ตีตาแล้วได้ด้วย <laughs> โอเคนั้นไม่ต้องหานั้นละ <laughs> เขาเรียกอะไรนี่เลยลืมแล้ว เดี๋ยวขุดไม้ออกก่อน โอเคมาสร้างบ้านกันเลยนะฮะ เอาดินมากบก่อน เกะกะไป โอ้โหหาเรือเพียบเลย เดี๋ยวต้องกินอาหารก่อน โอเคเอาไม้มา จะสร้างแบบไหนดี โอเค งั้นเดี๋ยวเข้าไปตัดไม้เพิ่มก่อนนะฮะ เอ้ยเลย ไปเจอรูบินด้วย โอ้โหซ้อนกันอยู่โคตรเยอะเลย ถ้าตีน่าจะออกมาเยอะ <laughs> ขุดต้นไม้ EP นี้น่าจะ ไม่ได้มีอะไรมากแค่ สร้างบ้าน หาของแค่นั้นแหละครับ สร้างบ้านอย่างเดียวนั่นแหละ <laughs> สร้างบ้านแล้วก็หาของทำบ้านไปด้วยนะ เดี๋ยวค่อยออกสำรวจ ค่อยไปหาผลไม้ปีศาจ ปลูกป่าไว้ก่อน ว่าจะทำฟาร์มข้าวไว้ด้วยนะ เดี๋ยวคอย EP หน้าละกัน <laughs> โอเค ไม้แค่นี้น่าจะพอแล้วนะ เฮ้ย รอเกิดเฉย เราจะไม่ยุ่งนะ เฮ้ยเดี๋ยว ประตูบ้าน เฮ้ย แหลกเยอะ นี่ได้แล้ว เดี๋ยวนอนก่อนละกัน ค่อยทำตอนเช้า โอเค เอาทอดไปปัก เอาทอดอยู่ไหน เอาเนี่ย ให้ความสว่าง โอเค ได้เวลาย้ายของละ เดี๋ยวเตรียมไว้ตรงนี้นะ เอ้ย เดี๋ยวนะ โอเค เรียบร้อย เนี่ยตั้งไว้แบบ ตายแล้วของไม่ตก <laughs> ถ้าไม่ตั้งไว้ก็ หานาน เดี๋ยวอันนี้มาตั้งด้วย อันนี้มาทำเตาเผา เดี๋ยวจะตัดตอนเอาของใส่ออกนะฮะแล้วก็จะตัดไปตอน ไม่ตัดดีกว่า โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวพื้นตรงนี้ได้เปลี่ยนเป็นไม้นะ เดี๋ยวของใส่ให้เสร็จก่อนนะ เซฟไว้ โอเคได้เวลา เฮ้ยเผ่ามังกรฟ้า กะลิกก่อนมันมีปืน ทหารเรือก็เยอะเกิน โอ้โหมาเพียบเลย โอ้โห ตีทีเดียว โอ้บ้าน เอา อาคาคินุมาไงเนี่ย อย่างไรก็ฆ่าพวกนี้ได้ เดี๋ยวดิอุ้ย ฮ่า อะไรเนี่ย สงสัยต้องหาที่สร้างบ้านใหม่ละ โอ้ย ออกจากตรงนี้ก่อนดีกว่า ของค่อยมาเอา <laughs> นั้นจบคลิปตรงนู้นเลยละกันนะ <laughs> โอเคนั้นก็จบคลิปแค่นี้นะฮะ คอยดู EP ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวต้องไปสร้างบ้านใหม่ก็ <laughs> ไม่น่าสร้างบ้านตรงนี้เลย โอเคงั้นก็บ๊ายบายนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์กันด้วยนะ แล้วกดติดตามกันด้วยนะฮะ บ๊ายบาย